ไฟมันวิ่งตามสายไฟอะค่ะ พอไฟวิ่งแล้วมันมีลมก็กระโชกมาใช่ไหมคะ มันก็ลามไปอีกหลังที่สองค่ะ
ทีนี้ไฟมันขึ้นจากขึ้นยังไงคะพี่
มันขึ้นจากออกจากข้างบนนะคะ เป็นเป็นเป็นคัตเอาท์ไฟฟ้าค่ะ ลามมาเลยค่ะ
ลมแรงไหมคะ
ลมแรงค่ะ ลมแรงลมหมุนนะคะ ตีกลับอะค่ะลม
นี้ในในส่วนของรอบแรกอะค่ะ ที่ไหม้อะค่ะเหตุการณ์เป็นยังไงพี่เล่ารอบแรกให้ฟัง
ค่ะ ตอนรอบแรกนะคะเอ่อไฟมันวิ่งตามตามสายไฟอะค่ะ พอพอไฟวิ่งแล้วมันมีลมก็กระโชกมาใช่ไหมคะ มันก็ลามไปอีกหลังที่สองค่ะ พอหลังที่สองแล้วมันก็ลมลมแรงนะคะเมื่อคืนลมแรงแล้วก็ลมลมหมุนนะคะ ก็เลยมาอีกหลังที่สามอะค่ะ
เหตุการณ์เดียวกันเลย
เหตุการณ์
เป็นลมเหมือนกันลมแรงเหมือนกัน
เป็นลมหมุนค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันมันไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เมื่อคืน
มันเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเราไหม
ประมาณสี่สิบปีค่ะ ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ตอนนั้นหนูยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ
ตายังตกใจอยู่ไหมตอนนี้
ตกใจครับจนว่าบ่รู้จักแนวสิเฮ็ดเลย
อืม ยังไม่รู้จะทำยังไงเลยเนาะ
บ่รู้สิทำหยัง
มีเงินมีหยังอยู่ไหม มีเล้าข้าวมีอะไรอยู่ไหม
เงิน เงินแล้วเขาดีอยู่ครับ
อืม
เงินมื้อวานนี้ยายฝากเขาเขาไปขาย มีเงินอยู่สามพันหยังนี่บ่ได้จักบาท
อืม อืม อยู่ในกองไฟหมดเลย
อยู่ในกองไฟหมดเลยครับ
อืม สี่สิบปีก่อนเป็นจังไหน
มันก็สิเป็นก็เป็นคือกันเนี่ยไฟฟ้าลัดวงจรคือกันนี่แหละ
หลายหลังบ่
สาม
สามหลังห้าก้อนนะ
อืม เคยเกิดขึ้นอีกเลย
บ
เราก็มาเกิดขึ้นมือนั่น
่นี่ไม่เงืดเพิ่นไปสามมือแล้วมือสี่มานี่อีกไหม
อืม
แล้วมือนั่นก็หลังหนึงอยู่หันน่ะดิ
จ้า ว่ามันมียั้งบ่ในหมู่บ้านเรานี่
จักแล้ว
อืม
แม่หญิงมันก็บ่คือภาษาจะว่าเพิ่นไปหยังไดเนาะ
อืม
บ่รู้จัก
เพิ่นว่าเพิ่นจะทำบุญหมู่บ้านอยู่ไหมยาย
เออเพิ่นว่าสิทำบุญหมู่บ้านเหรอมันไปผิดอีหยังพ่อปู่ก็บ่จัก
อืม
เจ้าบ้านน่ะ
อืม
แต่ว่าย่านเราชวนกันเราเพิ่นเพิ่นไปเอาไฟลงแห่งมืดบาดเนี่ย
อืม
ไฟกะลูกก้อไฟบาดเนี่ย
โอ้ยลงไปเลย
อืม นอนหลับบ่เมื่อคืน
ไว้ทีหลังยังโสตากันตั้งแต่ห้าทุ่มหกทุ่มอ่ะ
ไว้ยายบ่ทันได้นอนจังเม็ดอยู่ อียายกันนี่แม่ก็มานี่แม่กระเดี่ยงจึงครึ่งยายทันได้นอนธรณี
อืม
รถกับไฟใหม่ที่นะรถมอไซค์คันนี้หลังเพิ่นเกิดรถอยู่
จ้า อืม อืม
ใหม่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ